เสื้อแขนสี่ส่วน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้มาเป็นแบบสีพื้น เสื้อลูกไม้ตัดต่อผสมกับผ้าลินินนะคะ เนื้อลูกไม้ตัวนี้เป็นเนื้อลายทอใหม่สวยมาก คือลายเขาจะแบบมีมิตินะคะ แล้วก็เป็นเนื้อทอแบบทอแน่นแต่ว่าเนื้อบาง นี่เนื้อสวยมาก ตัดต่อผสมกับเนื้อลินินนะคะ คือที่แขนเขาจะเป็นการต่อทริมลูกไม้แทรกลินิน นี่ ด้านหลังก็จะเป็นลินินนะคะ เป็นลินินเนื้อบาง คอผ่าวีนะคะ คือเย็บกดลูกไม้อีกลายหนึ่ง แล้วก็ผ่าวีลงมา ชายเสื้อก็เลาะเป็นแถบเชิงลูกไม้นะคะ สวยมาก เนื้อหรูแล้วใส่สบายแน่นอนคือ summer ตัวนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ confirm มาทั้งหมด 3 สี มีสีขาว สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ เป็นโทนสีแบบ โทนสีคลาสสิกใส่ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว สวยมากนะคะ มีไซส์ S ถึง 3XL สีขาวฟ้าแดงนะคะ